สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองฮีครับ มื้อนี้ครับพาไปเอาบุญบั้งไฟครับบ้านดอนกลอยครับ เพิ่นก็เตรียมแนวอยากแนวกินไว้นะครับ นี่ไข่เสียด
ครบทุกอย่าง
โอ้ของแท้ครับบักพร้าว
ยาปุ่นครับนี่บักพร้าวครับของ
ดี
ข้าว
แท้
ดีดี
ข้าวมันข้าวมัน
เลย มื้อนี้สิก้อยบักพร้าวครับนี่อ๋อก่อนอื่นก็ใส่จักโบก่อนอื้อ
โอ
มาแล้วครับพามาเบิ่งบักพร้าวครับนี่ของแท้มันต้องแบบนี้ครับ
้บักพร้าวของแท้ครับ อืม
มาแล้วจุจักหน่อยนะอืมขนาดบ่ทันได้ใส่เปียเด้อใส่เบิ่ง
แท้ครับ
โอ้หมดเท่านั้นนะครับเออพี่น้อง
อืมตอนนี้อืม
ปัวยังเหลืออีกตอนหนึ่งอยู่
ดีของดี
แล้วนี่ก็หั่นครับข้างในใส่
อืมแซ่บมั้งครับนี่
อันนี้คู่กันแท้ว่ะนี่ใส่อ่อนใส่ลาบครับ
อ่อนใส่ตอนโอ้เลือด
บุญเลือดแดงๆตับ
ตับหวานครับตับหวาน
ดีครับ
ดีดีดี
อืมนี่ครับของว่างกันนี่ครับ
อ่ะ
เบิ่งบ่าวมีดครับ
บุญไฟบักพร้าวเด้อตรง
กินแนวใด
มีมีอย่างเนี้ยมีอย่างเนี้ย
บักพร้าว มีบักพร้าวมีอันผักขี้ริ้วมีตับ
ใส่เอาใส่กันเลยป่ะ
นี่เอาใส่กันเลย
ใส่ใส่แบบไหน
อืม
อืม
หวานสด
อืมเป็นแบบไหน
นี่สดนะนี่
บุญไฟบรรณกวายเขากินแบบนี้ป่ะ
อืมเอาอืม
อืมปั้นได้กันเหมือนเลยนะ
อืมอืม
มาสุดยอดสุดยอดมายามครับมายามบุญไฟบรรณกวายดิโอ้งัวขายเองวะ
พูดอะ มายามข่อยมายามข่อยมากินก้อยมันข่อยข่อยจะก้อยกินเด้อ
เออเออเออโอ้บุญนี่งัวปันพูดอยู่ดองกอยเนาะมื้อนี่
นี่เพีย เออนี่
ปาดงัวปันพูดนี่มีตัวแนวตัวนี้
เออมีมามีหยัง
เออเออเออ
สิจำแซ่บน้ำ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวยางมาเด้อ
เออ
เดี๋ยวไปก้อยให้ผู้เฒ่าก่อน
บอกว่าเจ้าเจ้าหยังพี่เลย
เออเออเออเดี๋ยวไปไปไอ้ลาบให้ผู้เฒ่าก่อน
ว่าสันว่าสัน
บักพร้าวอ่อนครับนี่บักพร้าวอ่อนอืมนี่
อันนี้ก็ยังยำขวดขวดเขา
ไปไปขว
เหนื่อยไหมได้ไหม
ปาด ขวมันกันนะปาด
อันนี้ รถรถเดือดนะ
โอ้รอยเดือด
นี่ หาเบานะเอาเอาใส่ใส่
โอ้
เดี๋ยวมือนี่ซื้อแทนเอาใส่รถ
ย ปาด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 
เออพอพอพอ
ของแท้เขารอยเดือดปะนะเอ้
เนี่ย เอ ย
อ
เออ
โอ
นี่ไห้ม
แดงจริงๆเลย
เออเลือดเลือดบ่
อันอันนี้ขาปันพูดใช่ไหม
ขาเลือดบ่ผสมอย่างเลย
อืมเดือดคักๆเลยนี่
เนื้อ เลือดเปรี้ยวๆไหมเห็นไหมใช่ไหมเห็นปะ
ขาเองปาดปาดปาด
อืมเห็นปะ
อืม
เออ
แต่แซ่บครับ
มานี่นี่หลอนข่อยลาไปแล้วข่อยยังไม่จะกลัวนี่แซ่บบอกมัน
เออ
เออ
โอ้สุดยอดเลย
เออดูไปเอาโอเคเจ้าไปกินน้ำ